ปกปักรักษาอยู่ในอาวาสวัดวิปัสสนาไว้เด้อ นะท่าน ลำดับที่แปดท่านพระอาจารย์พระครูพุทธิธรรมประยุทธ์ของวัดนิคมพุทธิศาสตร์ลำดับที่เก้า
นามาตามิตาจเนตันตา
สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะปาทิยามิ
มุสาวาทา
ลำดับที่เก้าขอเรียนเชิญคุณแม่จานขาชอบคุณปัญญาธุ สาธุ เป็นสุขสมโดยพร้อมเพรียงกัน รูปสวยๆลุกขึ้นนะครับ
เยตวานังมหารังสเร
ความอนุเคราะห์แจ้งมาตั้งแต่เป็นโอกาสดีจุดประสงค์ญาติโยมทราบแล้วว่า เราน้อง ทุกชุมชนในบ้านลังกาใหญ่ลังกาใหญ่อันนี้พันอะไรท่านประธาน ลังกาใหญ่ก้าวหน้า ดีไม่ดีเกือบก็แพ้ยอดอาจารย์นั่นแหละฉันเสียอีก
ตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโตป
ยานังนันติวันโนเอวังดัง โย รัตนังเอนังรัตนัง
ลูกศิษย์มานั่งข้างหลวงพ่อคอยรับพระบาทกัน
อาจารย์ที่พิจารณาให้ มัง
เอาไปไหนถ้าถึงใจกันเองนะกัน พระคุณกองรถเทศบาลหายสังฆทานยังไม่ได้ใส่บาตรพระประจำวันเกิดเรียนเชิญก่อนยังไม่ได้ปิดทองพระประจำพระประธานยังไม่ได้ตัดในเมืองหนึ่งโมงเช้ามาถึงนี่สองโมงพอดี พอดีพอชีวิตเรียกว่าให้ชีวิตทองเรา เรียนเชิญจากคุณพ่อคุณแม่คุณพี่คนนี้คนหลายประธานสวดมติกาบังสกุลเพื่อที่สุด
มาปิดทองนี่โอ้ยกำลังเนี่ยเลยไปมาหลังยังไม่รู้จะทำอะไรมีกองอยู่ตรงไหน มาทางนี้มาทางนี้มาทางโยมเด้อจ้ะ ทางนู้นรางวัลใหญ่ก็ออกหลายท่านนี่มาทำบุญก่อนนะยังไปจับรางวัลที่รางวัลใหญ่ของเขาจ้ะ คนไหนมาทีหลังยังไม่ได้ถวายผ้าป่าเชิญ
ขอบพระคุณจากหมู่ที่หนึ่งนะครับหมู่ที่หนึ่งบ้านป่าซา
มาร่วมบุญกันดีเชิญ
แต่วันนี้เขาโมทนาบุญกับเราวันนี้ได้เวลาจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย ที่ต้องจัดการ